บำรุงหัวใจนะครับ ลดความเครียด ลดความดันในร่างกายของเรา แถมยังช่วยทำให้สงบความเครียดต่างๆ วิตกกังวลต่างๆ หายไปได้ด้วย ไอ้ต้นนี้นะครับ มีสรรพคุณอีกมากมาย ไอ้ต้นที่เห็นเนี่ยเดินมาหลังบ้านก็น่าจะเจอกันละ เนี่ยผมก็เดินมาเจอไอ้ต้นนี้เรียกว่ากระทกรกป่านะ ถิ่นดั้งเดิมจริงๆมาจากทวีปอเมริกาใต้ เช่นบราซิล อาร์เจนตินา โคลัมเบีย นู้นมาไกลอยู่นะ นอกจากนี้ก็มีการแพร่กระจายมายังเขตบ้านเรานี่แหละ ประเทศไทยเราก็พบมากกระจายพันธุ์ทั่วไปนะ ประโยชน์ก็มีหลายอย่าง เช่น แก้เบื่อเมาทุกชนิดนะครับ รักษาบาดแผลอะไรต่างๆได้ แก้หวัดได้เป็นอย่างดี ช่วยขับพยาธิได้ด้วยนะ พอกรักษาสิวได้ด้วย แก้อาการคัน แก้หอบหืดต่างๆนะ ช่วยลดอาการปวดต่างๆ ช่วยบำรุงปอด แก้ไข้ ไอ้ที่สำคัญก็คือลดความดันโลหิตสูงของเรานี่แหละ ส่วนมากความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นกันเยอะสมัยนี้นะ เนื่องจากอาหารการกิน วิธีการก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ แล้วมันกินยังไง มันทำยังไง จริงๆ ไอ้กระทกรกที่เราเห็นเนี่ย กระทกรกป่าเนี่ยนะ มันเอามากินเป็นอาหารได้ เอามารับประทานเป็นอาหารได้ มีรสขมเล็กน้อย ใช้ลวกจิ้ม มันออกรสมันๆ มันจะไม่ได้ขมมากมายอะไรนะครับ จิ้มกับน้ำพริก แกงเลียงนะ ผลแก่ๆ เอามากินเป็นผลไม้ได้ มันจะออกรสเปรี้ยวหวานนะ แต่จริงๆมันจะไม่ค่อยทันนกแหละ ถ้าเราไปเดินป่าเราจะเห็นเองนะครับ ถ้าสามารถกินได้นะ ลูกที่เขาสุกแล้วนะ ก็กินได้ทั่วไปเองนะครับ ตรงนี้ ถ้าใครเจอก็สามารถเก็บยอดอ่อนต่างๆมากินได้เลย หรือว่า ผัดน้ำมันหอยก็ได้ เอามาลวกจิ้มก็ได้นะครับ อันนี้คือกินเป็นอาหาร แต่ใครจะเอามาต้มดื่ม อันนี้ก็ได้นะครับ ยอดอ่อนเอามาต้มดื่มเหมือนชา มาตากแดดชงดื่มเหมือนชา อันนี้สามารถทำได้นะครับ